สวยมากทุกคน นี่พาขึ้นมาดู เป็นสะพาน เขาเปิดให้เดินขึ้นมาได้ อันนี้ฝั่งซ้ายถ้าเดินขึ้นมาพญานาคฝั่งซ้าย ก็จะมีแม่น้ำ แล้วก็จะเป็นพญานาคฝั่งขวา สวยมากเลยอะทุกคน มาดู มาชม <sighs> ลมเย็นถ้ายืนอยู่ในร่มอะลมเย็นอยู่ เย็นสบาย บรรยากาศก็ดี เย็นสบาย